ยังบ่แน่ใจว่ามื้ออื่นเพิ่นเล่นอยู่ไสพี่น้องคะ ข่อยหาตารางบ่ทันได้เห็น ลูกกวาง อ่า เล่น เล่นที่ไหน พรุ่งนี้ เพราะว่าแม่สมศรีแคปตารางไว้ แต่ไม่รู้ว่าเอาไว้ไหนนะคะ แคปไว้แต่พาหาบ่เห็นพี่น้อง หรือว่าข่อยลบออกเฮ้ยจั่งใดเพราะว่าข่อยว่าข่อยแคปตารางไว้เด้อ เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนว่าข่อย แคปตารางทั้งข่อยไล่อ่าข่อยลง ลงคลิปข่อยก็เลยสับสนไปหมดแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่ค่ะ เลิฟหนึ่งเลิฟหนึ่งขอบคุณค่ะ คุณพี่สนธยาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พักผ่อนอ่าทำงานสู้ๆเด้อพี่สนธยาก็ขยันขยันนะคะ สนธยาพาเลาะขยันมากๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาให้กำลังใจค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะคะ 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 พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จะไปแล้วนะคะ เราก็คุยกันไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ พี่น้อง อยู่กันตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้ามา เราก็ยังเราก็ยังอยู่ ก็ยังทำได้อยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ สู้ๆเด้อพี่สนธยา ทำงานสู้ๆนะคะ น้องลูกกวางไปหรือยัง ขอบคุณนะคะ คุณพี่สนธยาค่ะ วันนี้ที่วันนี้ที่ขุขันธ์วันนี้ที่ขุขันธ์ใช่ไหมอ่าเพราะว่าข่อยหาบ่เห็นข่อยหาตารางบ่เห็นข่อยแคปไว้อยู่แต่ว่าข่อยบ่แน่ใจว่าข่อยเอาไว้ในในช่องทางใดข่อยหาบ่เห็นปกติข่อยจะแคปไว้ที่เพิ่นมีเป็นเดือนเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ทางเข้า ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณนะคะคุณพี่ เดี๋ยวบ้านเกาะโพ ที่ขุขันธ์บ้านเกาะโพจังหวัดใดเนาะคุณพี่ค่ะ จังหวัดใดค่ะ บ้านเกาะโพ อยู่จังหวัดไหนแม่สมศรีไม่แน่ใจนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะนี่เท่าไหร่แล้วนี่สี่ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อค่ะ พี่น้องศรีสะเกษอ๋อ บ้านเกาะโพบ้านอีหลา บ้านอีหลาศรีสะเกษอีกแล้วแม่นเนาะ เดือนนี้ก็ศรีสะเกษครองแชมป์อยู่เด้อค่ะ หลายอยู่เด้อค่ะ เดินทางอีกแล้วนะคะ น้องอุ๋งอิงเดินทางอีกแล้ว พรุ่งนี้เรามีนัดกันที่บ้านเกาะโพ บ้านอีหลาศรีสะเกษขุขันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ fc